ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับลำดับแรกนะครับผมต้องกล่าวคำว่านะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านนี้ก่อนเลยนะครับที่เดินทางมาจากแม่สอดนะครับจังหวัดตากนะครับได้นำรถ Mitsubishi นะครับเจ้าตัว Pajero Sport นะครับได้ทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงชุดนี้นะครับเป็นชุดยอดนิยมทีเดียวนะครับฟังสบายๆนะครับเพื่อนสมาชิกครับที่ดูช่องทาง YouTube ก็ดีหรือว่า Facebook นะครับนะฮะเดินทางนะครับอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็แล้วแต่มาร้านผมก็ได้รับการติดตั้งที่ได้มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนสมาชิกครับเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับถึงเพื่อนสมาชิกท่านนี้เดินทางมาร้านผมตามมาชมการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับตามมาชมด้านในเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับในรถ Mitsubishi นะครับเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะเดี๋ยวเรามาชมการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งนะครับเจ้าลำโพงเสียงกลางในตำแหน่งเดิมนะครับผมมีเคล็ดลับลักษณะไหนแฝงไปด้วยเทคนิครูปแบบไหนนะครับถึงเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะฮะเดินทางมาจากแม่สอดนะผมบอกแบบนี้เลยนะครับจังหวัดตากนะครับให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพื่อทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับเพลงเพราะๆเหมือนมีนักร้องนั่งอยู่ด้านในจริงๆอธิบายแบบนี้กันเลยเพื่อนสมาชิกอ่ะผมเปิดมาเพื่อนสมาชิกก็เห็นสีฟ้าๆแวบๆแบบนี้อีกแล้วตรงนี้เป็นแผ่น damp นะครับของยี่ห้อแคริเบสซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับนี่เพื่อนสมาชิกโดยทีมงานของผมเราปูพื้นฐานไว้ก่อนนะครับให้เขาแน่นหนาปึบปึบปึบเห็นไหมครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆนะครับแล้วทำไมทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ถึงเน้นนักเน้นหนานะในการติดตั้งแผ่น damp นะครับเพื่อลดเสียงสะท้อนตราบใดนะครับเจ้าลำโพงชุดใหม่เขาทำงานนะครับผมขออธิบายแบบนี้เขาทำงานปุ๊บจะมีเสียงสะท้อนเนื่องด้วย เนี่ยโครงสร้างเขาเป็นโลหะเพื่อนสมาชิกตอนนี้เสียงสะท้อนไม่มีแล้วค่า leak การรั่วไหลก็ไม่มีแล้วการสั่นก็ไม่มีแล้วเสียงออกมาจากตรงนี้อย่างมีประสิทธิภาพการทำงานแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะ และดูสิเพื่อนสมาชิกทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพิ่งได้ทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อลดเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะหรือคอนโซลและตามไปด้วยลดความสูญเสียเขาเรียกว่า Extra Link นะครับ นะฮะชุดหลังก็เช่นเดียวกันเพื่อนสมาชิกผมขออธิบายแบบนี้เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ติดตามรีวิวอยู่นะครับเคยเล่นเครื่องเสียงบ้านใช่ไหมครับมุมลำโพงนะเพื่อนสมาชิกยังปรับมุมลำโพงให้ได้ corner ให้ได้มิติวิธีเสียงที่ดีใช่ไหมครับแต่ แผงประตูเจ้าลำโพงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ใช่ไหมครับเราต้องหาเทคนิคนะครับแฝงไปด้วยเคล็ดลับในการออกแบบติดตั้งเรามาย้ายอยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะเพื่อนสมาชิกเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับแต่บอกเลยนะครับคุณภาพเสียงออกมาโดดเด่นและชัดเจนบริเวณชุดหลังก็เช่นเดียวกันนะครับงานเนี้ยบๆแบบนี้นะครับมาร้านผมจบผมขอการันตีได้เลยเสียงเกินราคาอย่างแน่นอนและเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะเพื่อนสมาชิกอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ผมบอกเลยว่ารายละเอียดเบสนุ่มๆเบสมีมิติโดดเด่นมากด้านหลังนะครับ เพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรีวิวนะครับที่เพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับที่เดินทางมาจากแม่สอดจังหวัดตากนะครับให้ทางทีมงานผมเริ่มการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงแปลว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การติดตั้งไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว sub box นะครับที่ผมจะพามาชมตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวตามมาชมนะครับเพื่อนสมาชิกครับนี่เรามาดูแบบนี้กันก่อนนะครับด้านหลังนะครับเรายังคงไว้สภาพเดิมอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเจ้าตัว sub box อยู่นี่นะครับด้านในนะครับเพื่อนสมาชิกเราเปิดออกปุ๊บเพื่อนสมาชิกจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวนะครับโดยทางทีมงานของผมได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับ เพื่อนสมาชิกครับผมขออนุญาตชี้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับก่อนติดตั้งนะครับทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการนี่เลยครับใช้แผ่น Damp นะครับปูพื้นฐานโครงสร้างลดการสั่นสะพือได้อย่างมากทีเดียวนะครับและรวมไปถึงนะครับในการออกแบบติดนี่ครับ ออกแบบเพจนะครับเพื่อมารองรับเจ้าตัว sub box ยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับเห็นไหมฮะตำแหน่งการติดตั้งนะฮะอยู่บริเวณโครงสร้างด้านในนะครับแต่รายละเอียดเบสนี่เราไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมจริงๆนะครับเห็นไหมฮะ นะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้าใจนะครับระบบการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน OverhronSound และเพื่อนนะครับได้นำรถมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียง ชุดนี้เป็นชุดยอดนิยมทีเดียวและเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนผมขอการันตีนะครับเสียงเกินราคาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับฟังเพลงเพราะๆด้านในกันเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนะฮะในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mitsubishi นะครับเจ้าตัว Pajero Sport นะครับคือการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์ไงเพื่อนสมาชิกอย่ามองข้ามนะผมบอกแบบนี้อ่ะเรามาชมกันเลยตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับมาดูกันนะครับ โดยทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับก่อนติดตั้งเพื่อนสมาชิกนี่นะครับเราได้ทำการออกแบบเพจขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับเจ้าตัวแผงฟิวส์เห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับงานเนียบๆนะฮะยึดอย่างแน่นหนาเวลารถเคลื่อนตัวผมบอกได้เลยไม่สั่นคลอนแน่นอนนะครับและรวมไปถึงนะครับเพื่อนสมาชิกการไวสายนะครับจัดสายเดินเข้าขั้วแบตเนี่ย เห็นไหมครับสวยจริงๆนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเวลาเพื่อนสมาชิกนะครับ service หรือว่า maintenance ตามจุดต่างๆก็สะดวกสบายนะครับผมสำหรับการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์ในรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะได้เห็นการติดตั้งกันแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นและชัดเจนทีเดียวเหมือนมีนักร้องนั่งอยู่ข้างๆเรานะครับนั่งจุดไหนจุดไหนนะครับเวลาฟังเรารู้สึกผ่อนคลายนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงของผมนะครับตามมาฟังนะครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm.
ครับเพื่อนสมาชิกครับมิติเสียงเมื่อสักครู่นี้แหมนะครับฟังแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายนะครับฟังแล้วแบบเราไม่อึดอัดนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเสียงตรงนี้นะครับคุ้มค่ากับการเดินทางของเพื่อนสมาชิกท่านนี้จริงๆนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านนี้อีกครั้งนะครับที่เดินทางมาจากแม่สอดจังหวัดตากนะครับได้ทางทีมงานผมทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเป็นชุดยอดนิยมฟังสบายๆนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนสมาชิกครับอย่าเพิ่งครับนิดนึงนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ดูรีวิวนี้อยู่นะครับนะฮะและกำลังมองหาอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงใช่ไหมครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนสมาชิกจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงชุดไหนนะครับให้เหมาะกับรถเพื่อนสมาชิกนะครับมาร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับมาปรึกษากันนะครับและเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจ character เพื่อนสมาชิกอย่างแน่นอนผมขอการันตีว่าเสียงเกินราคาเชื่อผมนะครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ